คุณกำลังฟังคิดในใจ PODCAST สวัสดีครับ อยู่กับคิดในใจ PODCAST กันอีกแล้วนะฮะ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับผมเม่นนะฮะ เป็นเจ้าของเพจคิดในใจ เป็นนักเขียนแล้วก็เป็นผู้ดำเนิน PODCAST ในวันนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ช่วงนี้ครับ เข้าสู่เดือนมีนาแบบปลายๆ จะเข้าเมษาแล้วเนาะ อากาศร้อนแบบร้อนมากอะร้อนใช้ได้เลยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ซีซั่นนี้ยังรอดกันอยู่หรือเปล่าฮะ อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ครับผม PODCAST ของเราในวันนี้ก็มีหัวข้อมาฝากอีกเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันเนี่ย ก็อยากบอกทุกคนว่าฝากติดตาม PODCAST ของคิดในใจเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ทำออกมามากมายหลาย อี พี แล้วนะครับ ใครที่มีหัวข้อหัวเรื่องอยากจะให้นำมาแชร์ หรืออยากจะให้พูดถึงหรือจะเขียนเป็นยาวๆมาให้เล่าให้ฟังแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่งเข้ามาใน inbox ของเพจคิดในใจก็ได้ หรือว่าเจอ PODCAST ของเราที่ไหน คอมเมนต์ใต้ล่างนั้นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะใน YouTube หรือ Spotify หรือ Apple Podcast นะครับ แชร์กันเยอะๆนะครับผม อ่ะ หัวข้อของเราในวันนี้ครับ เป็นเรื่องที่จะใช้คำว่า basic เลยก็ไม่เขินนะครับ ก็เป็นเรื่อง basic ในชีวิตคนเราด้วยนะฮะ ก็คือการรักตัวเองนะฮะ วันนี้หัวข้อของมันคือรักตัวเองคืออะไรนะฮะ มันเป็นคำคำหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อย ตั้งแต่เด็กจนโตจนทำงาน ทุกคนพูดแต่ว่าให้รักตัวเอง รักตัวเอง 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 ให้เยอะๆ ให้มากๆ ความหมายที่แท้จริงของคำว่ารักตัวเองคืออะไร แล้วรักตัวเองให้เป็นคือแบบไหนนะครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันในในประเด็นนี้แล้วก็มาแชร์กันนะครับ เริ่มแรกครับ เริ่มแรกคำว่ารักตัวเองคืออะไร ถ้าถามหลายๆคน รักตัวเองก็คือการทำให้ตัวเองแฮปปี้มีความสุข การทำให้ตัวเองไม่ต้องเสียใจ การทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับ คำตอบของหลายๆคนจะไม่เหมือนกันเลย ถ้าถามสิบคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยสิบคน ทุกคนมีความต้องการแตกต่างกันออกไป เอาจริงๆถ้าจับประเด็นแล้วย่อยเล็กๆลงเนี่ยอาจจะเหลือแค่ว่ารักตัวเอง คือตัวเองจะต้องไม่เสียใจ แล้วมันใช่หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ แล้วรักตัวเองให้เป็นคืออะไร ถามว่ารักตัวเองคืออะไร ตอบได้ แต่รักตัวเองให้เป็นคืออะไร มันก็จะชะงักนิดหนึ่ง นึกออกไหม คำว่าให้เป็นเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เช่นกันนะครับ ก็คือฉันทำแบบนี้ฉันคิดว่าใช่ นายทำแบบนี้นายคิดว่าใช่ เธอทำแบบนี้เธอคิดว่าเป็นนะครับ ซึ่งไม่มีถูกไม่มีผิดในเรื่องนี้นะครับ ผมจะย้ำเสมอนะ คุณคิดยังไง ไม่มีถูกไม่มีผิด เรียกว่ามาแชร์กันดีกว่า คำว่าให้เป็นเนี่ยก็คือให้ถูก ให้ถูกที่ ถูกกาลเทศะ ให้เป็นเรื่องที่ดี ให้เป็นเรื่องที่ไม่เดือดร้อนใคร ไม่เบียดเบียนทั้งตัวเองและเบียดเบียนผู้อื่นนะครับ รักตัวเองให้เป็น ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว รักตัวเองให้เป็น ไม่ใช่ว่าเรารักตัวเองแล้วคนอื่น ต้องจมทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ประมาณนี้เกริ่นกันพอสมควร เรามาลองดูว่าอันดับแรกเลยเนี่ย เมื่อเราอยากจะค้นหาว่าฉันรักตัวเอง หรือฉันไม่รักตัวเองกันแน่ ต้องทำยังไง จริงๆแล้วเราต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าเฮ้ยตลอดช่วงอายุที่ผ่านมาเนี่ย มีตรงไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเราไม่รักตัวเอง เช่นนะครับ การที่พาตัวเองเข้าไปอยู่กับคนที่เฮงซวย มาอยู่กับคนที่เขา ทำร้ายเราทั้งจิตใจและร่างกาย แต่ก็ยังยอมเขาอยู่ เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาเป็นคนเดียวที่กลับมาหาเรา นั่นคือจุดที่เราไม่รักตัวเองหรือเปล่า คุณต้องตอบให้ได้ เพราะว่า ผมตัดสินใจแทนคุณไม่ได้ แต่ถ้าสำหรับผมอะ ถ้ารักตัวเองแล้วเจ็บแบบนั้นนะ ผมว่ามันไม่ใช่นะ มันคือการที่เราไม่รักตัวเองมากกว่า นี่ในมุมมองของผมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราต้อง ค้นให้เจอครับ ว่าเราอะไม่รักตัวเองยังไง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รักตัวเอง นึกออกไหมอ่า แต่มันคือการเห็นแก่ตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่มันคือการที่เดือดร้อนคนอื่นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่ โดยอัตโนมัติมนุษย์ทุกคนจะเข้าใจว่าฉันรักตัวเอง ฉันไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงกับอันตราย ฉันโบยความผิดให้คนอื่น และฉันไม่เดือดร้อน นี่คือฉันรักตัวเองหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะครับ มันจะมีเอ่อกลไกหลายๆอย่าง แล้วก็ซับซ้อนพอสมควรในการที่จะตีความออกมาเป็นข้อๆเลยว่าการกระทำเนี้ยรักตัวเองหรือไม่ รักตัวเองแบบถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งพูดทั้งวันก็พูดไม่หมดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าคุณรักตัวเองหรือคุณเห็นแก่ตัว หรือคุณเอาเปรียบคนอื่นอยู่นะครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าค้นให้เจอแล้วกันว่าเราอะไม่รักตัวเองยังไง ในร่างกายเราในช่วงชีวิตที่เราผ่านมานะครับ จากเมื่อกี้ที่เกริ่นไปนะเรื่องของการที่เรายอมทนให้คนไม่รักเราทำร้ายเรา เพราะเรารู้สึกว่าเรารักเขาและเขาจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันคือการแบบไม่รักตัวเองอย่างหนึ่งสำหรับผมนะสำหรับคุณมุมมองตอนนั้นที่คุณอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น คุณอาจจะมองว่าคุณรักตัวเองก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเอาตัวเองออกไปก็ต้องไป เจ็บปวดทรมานกับความรู้สึกเลิกกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอยู่ในสถานการณ์จริงๆในตอนนั้นกับพูดให้ฟังในตอนนี้มันคนละอารมณ์อยู่แล้ว สิ่งที่อยากจะ แนะนำนะครับก็คือ หลายๆครั้งที่เราไม่รู้เลย ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองไม่มีค่า คือถ้าเรามีค่ามากพอ เราจะไม่ ยอมทนให้ใครทำร้ายเราอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเว้ย เราจะไม่ยอมให้คนคนหนึ่งแบบ นอกใจทำร้ายแล้วกลับมา นึกออกปะ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากพอ เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้เสียใจ เราเป็นลูกแบบมีพ่อมีแม่ มีเลือดเนื้อเชื้อไข มีความรู้สึก เป็นมนุษย์หนึ่งคน ที่สมควรจะได้รับการปฏิบัติที่ดี ในฐานะคนรัก นึกออกไหมฮะ เพราะงั้นเนี่ยมันคือการตัดสินใจระหว่างรักเขากับรักตัวเอง อืม รักเขาแต่เขาไม่รัก รักเขาแต่เขาทำร้ายอย่างเงี้ย ถ้าเรามีค่าเราเดินออกมาเราไปต่อได้ แต่หลายๆครั้งเรามักมองไม่เห็นคำคำนี้ เรามักลืมคุณค่าของตัวเองไป โดยที่ยอมให้คนคนหนึ่งทำร้ายเพียงเพราะว่าโอเคคำว่ารักมันมันใหญ่มากอ่ะแล้วจะทำยังไงล่ะ หลักๆก็คือถ้าวันนี้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่คิดไม่ออกมองไม่เห็นนะฮะ ก็พยายามที่มองให้เห็นแล้วกันว่าตัวเองอ่ะมีค่าเว้ย คุณมีค่า ทบทวนก็ได้ว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไร มนุษย์ทุกคนมีค่า ในตัวเองอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาประเมิน นึกออกไหม คือหัวใจเรามีค่า ความรู้สึกเรามีค่า ร่างกายเรามีค่า คำพูดเรามีค่า ทุกอย่างมีความรู้สึกและมีคุณค่า มองให้เห็นและมั่นใจให้มากพอ ว่าเฮ้ยฉันมีค่านะ ที่จะไม่ต้องอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องของการรักตัวเอง หรือไม่รักตัวเอง สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งมีเพื่อนเราหรือคนภายนอกบูลลี่เราว่าแบบเฮ้ยเธอผิวดำจัง ฟันเหยินจัง อ้วนจังเตี้ยจัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามด้อยค่าเรานะครับ ซึ่งถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เขาพูดมา เราก็จะเป็นทุกข์ อมทุกข์ เครียด แล้วก็ไม่รักตัวเอง นึกออกใช่ไหม นึกภาพตามนะครับ แล้วจะจัดการกับมันยังไง เราต้องไป ไฟกับเขาไหม ไปตบตีไปด่ากลับไหม ไม่จำเป็นนะฮะ ถ้าเรามีคุณค่ามากพอ ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจคำเหล่านั้น ใช้เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเอง ก็ได้ พูดแบบโลกสวยก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเอาจริงๆ ถ้า มันแรงเกินไปคุณก็เคลียร์ไปแล้วกัน ผมไม่ได้โลกสวยแบบว่าต้องเป็นแม่พระพ่อพระอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปก็ต้องตักเตือนกันหน่อย แค่นั้นเองครับ ต่อครับ พอ พอเรารู้ว่าเราต้องจัดการยังไงกับ toxic เหล่านี้ หนึ่งนะ เราไม่ต้องไปโฟกัสเลย ไม่ต้องไปโฟกัสสิ่งที่เขา toxic มาใส่เรา เพื่อบอกว่าเรามีจุดอ่อนอะไร เราไปโฟกัสจุดที่ตัวเองมีค่าดีกว่า ก็หลักๆก็คืออยากให้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ใครจะไม่เห็นนะ แต่เราควรต้องเห็น อืม อย่าให้คำ คำ toxic ต่างๆ มาทำให้เราไม่รักตัวเองเลย เราควรรักตัวเองว่าเฮ้ยเราเกิดมาเป็น แบบนี้ สีผิวแบบนี้ ร่างกายแบบนี้ ฉันมีความสุขได้ ฉันอยากจะกินอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนัก หรือฉันสามารถสวยและดูดีได้ด้วยสีผิวแบบนี้ อะไรแบบนี้นะครับ มันมีวิธีคิดและศิลปะในการพูด ในการรักตัวเองอยู่เสมอ ขอแค่เรานั้นมองเห็น นี่คือความหมายที่ผมอยากสื่อสารว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่มากระทบกับเราอะครับ เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้ก็ได้ ถ้ามันไม่มีค่าพอ เพราะเรา มีค่ากว่านั้นนะมีค่ามากกว่าจะให้ใครมา toxic ใส่เรา เพียงแต่แค่เราต้องมองเห็นไม่ช้าก็เร็วขอให้มองเห็นก็พออ่ะทีนี้ครับจากที่เล่ามาทั้งหมดก็คือ หาให้เจอก่อนว่าเราไม่รักตัวเองยังไง ยกตัวอย่างไปให้แล้วนะครับ ทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องแบบชีวิตประจำวันคือ เห็นค่าตัวเองไหม มีคนมาด้อยค่าเราไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พยายามปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาก็แล้วกัน ให้ตื่นรู้แล้วกันว่าวันนี้ถ้ายังไม่รักอ่ะก็ขอให้รักเถอะนะครับ เพราะรักตัวเองมัน มันดีต่อตัวเราที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้วิธีครับที่จะเปลี่ยนจาก ไม่รักตัวเองเป็นรักตัวเองทำยังไง ซึ่งมันไม่มีตำราไหนสำเร็จรูปนะครับ คนนั้นบอกอย่างนี้ คนนี้บอกอย่างนี้ ผมบอกอย่างนี้ คนอื่นบอกอย่างนั้น ไม่ผิดครับ ไม่มีใครผิดอะไรทั้งนั้น คุณจะฟังใครก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว เลือกอันที่เหมาะกับคุณก็แล้วกันนะครับ ที่ผมจะบอกก็คือวิธีการเปลี่ยนจากไม่รักตัวเองเป็นคนที่รักตัวเอง มันทำได้เยอะครับ แต่อยากจะบอกสิ่งที่ไม่ควรทำก็แล้วกัน ก็คือ หนึ่ง คุณไม่ต้องไปเร่ง เช่นมีคนบอกว่าเฮ้ยเธอไม่รักตัวเองเลย เฮ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันรักตัวเองให้ดู ไม่ต้องไปเร่งขนาดนั้น สอง ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง เช่น พยายามมาเป็นอาทิตย์แล้วที่จะหลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้ แต่แม่งทำไม่ได้ว่ะ เครียด ท้อ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองขนาดนั้น หลักๆคือสองอย่างนี้ แล้วก็หาจุดให้เจอแล้วกันว่าตรงไหนที่เราไม่รักตัวเอง ก็ซ่อมตรงนั้นครับ อย่างเช่น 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 คนที่รักตัวเองเนี่ยเขาจะรู้ว่า อะไรดีและไม่ดีสำหรับตัวเขาเอง คุณรู้หรือเปล่า หนึ่งแล้วนะ อ่า เขาอาจจะเสพสิ่งดีๆให้กับตัวเอง พาตัวเองเข้าหาเรื่องดีๆ ไม่ประชดประชันชีวิตจนเกินไป คุณรู้หรือเปล่าว่าเข้าหาเรื่องดีๆต้องไปเข้าหาใคร ต้องไปเข้าหาที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาตัวเองออกจากคนที่ทำให้ตกต่ำหรือฉุดกันลง คุณรู้หรือเปล่าว่าคนคนนั้นเป็นใคร อะไรประมาณเนี้ย ตอบคำถามตัวเองในสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ให้ได้ แล้วก็ลองปรับใช้ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือคนที่รักตัวเองเขาจะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง จุดยืนที่ เป็นที่น่าเคารพของทั้งตัวเอง และคนอื่น ไม่เดือดร้อนใคร ไม่เบียดเบียนใคร แม้กระทั่งตัวเองก็ไม่เบียดเบียน นะครับ จุดยืนของตัวเองคืออะไร ก็คือการที่รู้ว่าควรจะต้องทำอะไร แสดงออกยังไง ด้วยวิธีแบบไหน ควรจะเชื่อใคร ควรจะแข็งและอ่อนยังไง นั่นคือจุดยืนของตัวเอง หาให้เจอ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่กล้าจะปฏิเสธ ในสิ่งที่ไม่โอเค เป็นเรื่องที่พูดกันมานานครับว่าบางทีเป็นรุ่นพี่ เป็นญาติ เป็นผู้มีพระคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่พอมาขอร้องแล้วต้องยอมทุกครั้งไป ซึ่งเอาจริงๆแล้ว การหัดปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่โอเค หรือสิ่งที่ไม่ใช่ให้เป็นอ่ะ มันก็ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นได้ เช่นเดียวกัน รวมถึงความรักที่ปฏิเสธคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำร้ายเรามากเกินไปแล้วว่ะ อะไรเงี้ย ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม นะครับ ก็ ต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน รวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ ต่อมาครับ การรักตัวเองให้เป็นเนี่ย ก็คือการมี ปริมาณความรักในตัวเองที่มากพอที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปโหยหาความรักหรือความอบอุ่นจากคนอื่นมากนักนะครับ ไม่ใช่บอกว่าให้ครองตัวเป็นโสดนะครับ แต่ว่าอยู่คนเดียวอยู่ได้ เรารักตัวเองได้ เราทำกับข้าวกินเอง เราทำสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องแบบมีแฟนเป็นนักกีฬาถึงจะออกกำลังกาย เอ่อมีแฟนเป็นนักดนตรีถึงจะชอบฟังเพลงแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองได้นั่นก็คือเพียงพอแล้วต่อการรักตัวเองนะครับต่อมาครับคือสิ่งที่อยากจะแนะนำจริงๆก็คือการยอมรับให้ได้ครับเมื่อมีใครสักคนไม่ชอบเราเหมือนที่เล่าก่อนหน้านี้ในเรื่องที่เราโดนโดนว่าหรือเอาจุดอ่อนมาเล่นงานเราอย่างเงี้ยยอมรับให้ได้อันนี้ก็เหมือนกันครับยอมรับให้ได้เมื่อมีคนไม่ชอบเป็นปกติของโลกนี้นะครับว่า มันมีคนชอบจริง แต่คนไม่ชอบก็มีอยู่จริงเช่นเดียวกันมันไม่มีเหตุผลหรอกบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบเราแค่รับให้ได้แล้วกันไม่ฟูมฟายอ่ะไม่แบบว่าเอาคำที่เขาบอกว่าไม่ชอบอ่ะไปคิดจนชีวิตเราทุกข์มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ชอบเหรอไม่เป็นไรดีไม่พอเหรอไม่เป็นไรเราก็ทำตัวเองให้ดีกว่าเดิมก็ได้นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าให้ยอมรับให้ได้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือให้เกียรติคนอื่นเหมือนเราให้เกียรติตัวเองเช่นเรารักและเคารพตัวเองแค่ไหนก็รักและเคารพคนอื่น เท่ากัน นะครับให้มองซะว่าเราก็ไม่ได้พิเศษไปกว่าใครหรอกแต่เราเป็นคนหนึ่งคนที่รักตัวเองให้เกียรติเขามีคนพูดเราก็ฟังเขาหรือพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเนี่ยก็หัดมองเห็นคุณค่าในตัวคนอื่นบ้าง ก็ได้ชื่นชมเขา แสดงความยินดีกับเขา ไม่ต้องมีทิฐิอะไรมากมายเท่านี้ครับมันก็คือการส่งต่อพลังงานดีๆให้กับคนอื่น บางทีเขาอาจจะยังไม่เห็นก็ได้ว่ารักตัวเองเฮ้ยแต่มีหนึ่งกำลังใจจากเราไปก็คือโอเคอะไรแบบนี้สุดท้ายครับย้ำไงทีว่าการที่เราจะรักตัวเองหรือจะเปลี่ยนจากไม่รักเป็นรักเนี่ย มันต้องไม่เดือดร้อนใครมันต้องไม่แบบทำให้ใครเสียใจมากยกตัวอย่างเช่นรู้สึกว่าอยู่กับครอบครัว มีแฟนมีลูกอย่างเงี้ยแล้วเฮ้ยทำร้ายเราโอเคฉันจะรักตัวเองฉันจะทิ้งลูกทิ้งผัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่นไม่ใช่นะครับ นั่นไม่ใช่นะครับ มันมีวิธีการลงตัวที่ที่ดีกว่านั้น ลองเคลียร์ลองคุยกันดู ถึงคุณจะรักตัวเองแต่ถ้าคุณมีความรับผิดชอบในบทบาทของ ของแม่คุณก็ต้องมี ความรับผิดชอบตรงนั้นต่อไปอย่างที่บอกและย้ำเสมอมันต้องไม่เดือดร้อนใครและต้องไม่เบียดเบียนตัวเองพยายามหาให้เจอถ้าวันนี้คุณฟังอยู่แล้วคุณยังรู้สึกว่ายังไม่รู้เลยอะพี่ ว่าไม่รักตัวเองตรงไหนลองทบทวนประวัติศาสตร์ของตัวเองดูแล้วกันว่าตรงไหนที่เรารู้สึกเสียใจกับมันที่สุดอะ รู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้รู้สึกว่าฉันไม่ควรเสียเวลาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนไปกับ การจมอยู่แบบนี้ อะไรอย่างนั้นนะหามันให้เจอครับแล้วก็พาตัวเองเข้าสู่ สิ่งที่ดีกว่าเดิมเพราะการที่เรารู้ว่าเรารักตัวเองมันดีจริงๆนะครับเราก็จะปลอดภัย และไม่เดือดร้อนใครนั่นคือแบบ ชีวิตแฮปปี้เพราะงั้นเนี่ยคำคำนี้ที่ได้ยินบ่อยแต่ความหมายที่แท้จริงมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะครับและความหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันของผมของคุณของอีกหลายสิบคนไม่เหมือนกันจริงๆแต่สิ่งที่เหมือนกันคือเราต้องรู้ว่าเราไม่รักตัวเองยังไงและเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นรักตัวเองอย่างถูกต้องแค่นั้นเองมันคือสเต็ปที่ทุกคนทำได้นะครับถ้าวันนี้คุณยังไม่รักตัวเองอยู่หรือวันนี้คุณยังเข้าใจว่า รักตัวเองอยู่ทั้งที่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยก็ลองนำไปปรับปรุงดูหรือว่าลองเอาไป พินิจพิจารณาดูก็แล้วกันเผื่อวันไหนคุณรักตัวเองแล้วคุณอยากส่งต่อพลังงานดีๆก็ส่งต่อไปมันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะ วันนี้ครับหัวข้อของเรารักตัวเองคืออะไรก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมเองก็พยายาม มาแชร์เรื่องราวให้เข้าใจและเห็นภาพมากที่สุดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย นะครับจริงๆเจตนาก็คืออยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเรานั้นมีค่า เราสามารถรักคนที่ดีกว่านี้ได้อยู่จุดที่ดีกว่านี้ได้เราสามารถจัดการกับความเสียใจที่มากมายมหาศาลให้ลดน้อยลงได้ชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับไม่มีหรอกที่ไม่เสียใจนะครับไม่มีหรอกที่รู้สึกว่าด้อยค่า มีครับแต่ว่าทำไงให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุดก็แค่นั้นและทำไงให้ ให้เรารับมือกับมันได้เป็นและเร็วก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้สำหรับหัวข้อว่ารักตัวเองคืออะไรหนึ่งคำถามหลายคำตอบครับหัวข้อนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดแชร์มาได้นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย อยากแนะนำวิธีแบบนี้อะพี่หรือว่าใช้วิธีแบบนี้อยู่ดีมากเลย หรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหน หรือว่าอยากจะห้ามอะไร พิมพ์คอมเมนต์คุยกันหรือแนะนำคนอื่นๆที่กำลังฟังอยู่ ได้เลยนะครับเรื่องแบบนี้เราส่งต่อกันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเอาละครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากติดตาม PODCAST ของคิดในใจต่อไปด้วยนะครับมีหลายๆ อี พี ถ้าคุณยังไม่ได้ฟังก็ไปย้อนฟังได้นะครับฝากติดตาม อี พี ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับหรือว่าอยากให้แชร์เรื่องอะไรคอมเมนต์หรือ inbox มาคุยกันได้เสมอครับยินดีต้อนรับนะครับก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ